สวัสดีครับผมช่างเริง Modify Sound นะครับจากร้าน R2K Modify Sound นะครับ คลิปนี้พามาดูขึ้นงาน Sound ตัวนี้เป็นยาริสนะครับผม นี่นะยาริสนะครับ สีเขียวสดใสเลยครับรถนะฮะ นี่ก็มาจัด นะครับชุดเต็มท้ายเลยนะครับ10 นิ้ว R2K นะครับ เนี่ย แล้วก็ จับคู่กับ Power Amp ของ Audio Quad นะครับผมเนี่ยทั้ง2ตัวเลยนะครับ4 Channel 1ตัวแล้วก็คัส D 2000.1 1ตัวนะ นี่ครับ นี่ก็กำลังขึ้นงานซาวเลยนะครับผมสดๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นตู้แบนพาร์ทนะครับผม นี่ครับตู้แบนพาร์ทนะครับ ใช้ลมหลังนะครับ เนี่ยคว่ำหน้าดอกลงไปนะครับก็ใช้ลมหลังดันขึ้นด้านบนอย่างเงี้ยเนี่ยตัวนี้คือ port ออกด้านบนนะฮะ ยิงบนนะครับ ส่วน ก็เป็น10 นิ้ว R2K 180 นะครับ แล้วก็งานก็จะประมาณนี้นะ ด้านหลังก็จะมี8 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ R2K นะฮะ นะครับ1คู่นะครับแล้วก็แหลมจานของ R2K 1คู่นะครับ นี่ก็จะเป็นอะคริลิกไฟนะครับที่เราเห็นนะฮะเนี่ยประมาณนี้ที่ผมเว้นช่องไว้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะคริลิกใส่ไฟนะครับไฟเส้นนะฮะ สองฝั่งนะครับ แล้วก็จะมีเป็น เลนอะคริลิกนะครับตรงนี้ยังทำไม่เสร็จนะฮะ ส่วนงานต่อไม้ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยให้เราดูนะฮะผมก็ต่อใช้การตัดไม้เป็นริ้วๆนะฮะแล้วก็มาต่อกับรถอย่างเงี้ย นี่ยังไม่ได้โป๊เลยนะครับหยอดกาวร้อนสดๆเลยนะ แล้วก็ใช้กาวร้อนนะครับ เนี่ยขี้เลื่อยใส่กาวร้อนหยอดนิดนึงฮะ งานก็จะประมาณนี้นะครับก็เก็บไต่ไปนะฮะ <laughs> นี่ก็เพิ่งตั้งเบ้าเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาหล่อชิ้นนี้นะฮะเป็นการหล่อเรซินนะครับเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้หล่อแล้ว นะครับหล่อแล้วนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้ก็ จะใช้หนังเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ หนังเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับแล้วก็ไฟจะเป็น RGB นะครับทั้งระบบเลยนะครับตัวนี้นะครับใช้รีโมทคอนโทรลในการ control เปลี่ยนสีนะฮะ ครับ ส่วน power ก็จะอยู่ ด้านใต้อย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีช่องนะครับสำหรับสายขึ้นมานะครับอย่างนี้นะ เราเจาะไว้เรียบร้อยแล้วฮะ เนี่ยฝั่งนี้ยัง หยอดกาว <laughs> ยังไม่ได้ขัดอะไรเลยครับเนี่ยสดๆเลยนะครับนี่คือให้ดูเบื้องหลังการทำงานนะครับผมนะร้านเรานะครับตรวจสอบได้นะครับเปิดเผยนะฮะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบดูความคืบหน้าหน้าเพจได้เลยนะครับ ว่ารถเราทำไปถึงไหนแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะ นี่ก็ความถี่ประมาณ80 เฮิรตซ์นะครับตัวนี้แดนอย่างเดียวนะครับ โหดๆเลยนะครับผม นะครับโอเค นะครับ งานก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ